ครับที่นี่นะครับเป็น บ้านวังเบนนะครับ อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หน้าที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเป็น สวนสักนะครับเป็น สวนที่ปลูกโดย ท่านดร.กรนะครับ แล้วก็ ป้าแมวครับเป็นพี่สาวของท่านดร.กรเป็นผู้มาดูแลนะครับ คือจะชี้ให้เห็นว่า ต้นสักคือเป็นไม้ตระกูลที่ ไม้ยืนต้นไม้ใหญ่ซึ่งให้ ลำต้น นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ที่นี่ ใช้ดูแลด้วย RD 2551 เพียงอย่างเดียวนะครับ เราไม่ใช้สารบำรุงจาก ผลิตภัณฑ์อื่นเลย ไม่มี เคมีเจือปนนะครับที่เป็นโทษกับสิ่งแวดล้อมไม่มีนะครับ RD 2551 เป็นสารที่ได้รับการวิจัยและก็ยอมรับรับรองจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ก็ถ้าใครติดตามนะครับ RD 2551 หรือผู้ที่ได้ใช้อยู่แล้วจะมีความมั่นใจนะครับเพราะว่า ตอบโจทย์ ให้ผลกับพืชทุกชนิดนะครับ อย่างวันนี้ก็ไม่มายืนยันเรื่องของพืชที่เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ งานวิจัย RD 2551 ที่ท่านดร.Gon Sukkasem นะครับเป็นผู้คิดค้นนะครับ วิจัยเรียบร้อย ได้ใช้กับพื้นที่จริง จนได้ผลนะครับปริมาณ ผลผลิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ นะครับ 40-60% โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ที่ไปทำงานในพื้นที่จริงเนี่ย 50% ขึ้น นะครับความเปลี่ยนแปลงนะครับผลผลิตที่ได้เพิ่ม แล้วต้นทุน ในการใช้ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงก่อนนั้นที่จะได้ใช้ RD 2551 นะครับ ลดลงประมาณ 50% นั่นก็หมายถึงว่าลดต้นทุน 50% ผลผลิตเพิ่มขึ้น 50% นี่คือการตอบ โจทย์สำหรับการทำเกษตรที่ยั่งยืนและปลอดภัยนะครับ แล้วหลังจากนี้ ทีมงานและเราจะทำการดูแลโดยการใช้ RD 2551 และก็ใช้นวัตกรรมโดยใช้โดรนนะครับพ่น RD 2551 ลงไปนะครับ นี่ฮะ สวนสัก นะครับ งดงามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามงานของเราครับ ครับนี่ก็คืออีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นไม้ยืนต้นอยู่ที่บ้านวังเบนอำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์เหมือนกันแต่เป็นพันธุ์นี้จะเป็นพืชในเรื่อง พืชไม้พยุงนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นไม้สักนี่เป็นพยุงก็คือจัดว่าเป็นไม้ยืนต้นซึ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งสองชนิดนะครับ ก็อย่างเคยครับ เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลด้วย rd2551 เพียงอย่างเดียวนะครับ เขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับ โดยสภาพที่ผ่านฤดูกาลที่ร้อนแรงมานะครับ ช่วงนี้เพิ่งเข้าฤดูฝนนะครับ เมื่อก่อนที่ปลูกเนี่ยเขายัง ต่ำกว่าต้นหญ้านะครับ อันนี้ก็ปลูกไปแล้วประมาณ น่าจะเกือบ2 ปีได้แล้วครับอันนี้ นะครับ ก็เห็นผลงานนะครับ rd2551 ไม่ใช่แค่มีผลกับพืชที่ให้ ดอกให้ใบให้ผลอย่างเดียวให้เศรษฐกิจด้วยเป็นลำต้นเป็นเศรษฐกิจก็สามารถดูแลได้หมดสรุปทั้งหมดนะครับ rd2551 สามารถที่จะสร้างสวนทุกชนิดนะครับ ที่ เพื่อนพี่น้องชาวเกษตรกรหรือเจ้าของสวนเจ้าของไร่เจ้าของนาต้องการนะครับได้หมดนะครับ การทำงานของทีมงานของท่านดร.กรนะครับก็จะมุ่งเน้นนะครับมีนโยบายมีความมุ่งมั่นนะครับโดยท่านดร.กรนี้อยากให้เกษตรกรไทยนะครับมี ความสุขมีความสำเร็จกับการทำสวนการทำเกษตรนะครับ ให้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับและให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีไม่ใช่ว่ามีผลผลิตเยอะแต่ร่างกายเนี่ย มีแต่สารเคมีที่เป็นพิษ จากสิ่งต่างๆที่เอามาดูแลไร่สวนของตัวเอง ก็จะมี เขาเรียกความสุขอย่างแท้จริงคือมีรายได้ที่เข้ามาอย่างมากพอที่จะมีความสุขได้แล้วก็ไม่มีโรคภัยจากสารเคมีนะครับ ก็ทีมงานของเราจะยึดมั่นนะครับในคำที่ท่านดร.กรได้บอกไว้ว่าเราจะทำนะครับ ทำเพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดีนะครับเราจะทำแบบนี้แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปครับ
2号水泵流量误差过大。2号水泵流量误差过大。
2号水泵流量误差过大。
Return to home, RTH.
อ้าว โหลดติดขัดอีก ฝืดจริง ครับ ก็เป็นการติดตามงานและก็ดูแลนะครับ พืช ที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ rd2551 ในการดูแลนะครับนี่ก็เป็น ไม้เศรษฐกิจนะครับคือพะยูงนะครับ ก็ได้ติดตามผลตั้งแต่เขายัง เตี้ยกว่าต้นหญ้าเลยครับตอนนี้ก็สามารถที่เขาจะ ฝ่าฟันนะครับสู้ ทั้งสภาพธรรมชาติเอง ต้องบอกก่อนนะครับที่แห่งนี้นะครับที่บ้านวังเบนนะครับตำบลทองแสงขันจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย พืชที่เห็นที่เราปลูกอยู่เนี่ย เราไม่ได้มาดูแลแบบ เขาเรียกว่ายังไง ต่อเนื่องนะครับ เราใช้เวลาประมาณ1เดือนเราจะมาดูแลสักครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเข้ามาในการดูแลเลยนะครับ อาจจะมีนะครับ ปุ๋ยไส้เดือน นะครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่หลักๆเลยจะใช้ rd2551 ในการดูแลนะครับ นี่ก็คือฝั่งของ ต้นพยุงนะครับก็จะมีฝั่งนู้นอีกที่พยุงที่เราถ่ายทำไว้สักครู่นี้ จะเห็นได้ว่าเขามีการตอบสนองได้ดีนะครับ กับ rd251 นะครับ และถ้าเกิดว่ามองตามผมไปทางนู้นนะครับทางนู้นจะเห็นได้ว่า เป็นไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือต้นสัก จะดูว่าเขามี คุณภาพชีวิตของต้นไม้เขาดีมากนะครับเขาสามารถท้าทายกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดบนเขาได้นะครับ มีการ แตกใบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นั่นคือ เขาสามารถอยู่รอดได้กับสภาพอากาศที่ ร้อนจัดบนนี้ ก็ยืนยันนะครับว่าเราดูแลทุกครั้งเราใช้แค่ผลิตภัณฑ์ rd2551 เพียงเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้สารอื่นเลยนะครับ ก็ตรงนี้เองถ้าเกิดว่าพี่น้องเพื่อนหรือเกษตรกรหรือเจ้าของสวนเจ้าของไร่หรือเจ้าของกิจการที่ดูแลในเรื่องของเกษตรที่ได้ใช้ rd251 เนี่ย คนเหล่านั้น พี่น้องเหล่านั้นมีความมั่นใจนะครับในผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอนเพราะเขาได้เห็นผลด้วยตัวเขาเองแล้วไม่ว่าจะเป็น เก็บเกี่ยวแล้วเห็นความแตกต่างจากที่ไม่เคยใช้ rd251 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวลน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสมบูรณ์ของลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติหรือแม้กระทั่งผู้ที่ได้ลองเริ่มปลูกใหม่ นะครับก็จะเห็นว่า อย่างกรณีต้นทุเรียนที่เขาปลูกกันแล้วยากปลูกแล้วตาย rd2551 สามารถทำให้ เซลล์ของพืชทุกชนิด มีความแข็งแรงนะครับ สามารถทำให้ พืชดูดซึมได้เร็วนะครับ พอพืชดูดซึมได้เร็วนะครับเขาก็จะมีการสร้าง สรีระต่างๆนะครับในต้นของเขานะครับ มีใบที่คุณภาพสมบูรณ์มีการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ดีนะครับมีลำต้นที่แข็งแรงนะครับ นี่ก็คือภาพ ที่เห็นด้วยนะครับฟ้องมาด้วยภาพนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปติดตามงานในส่วนอื่นต่อไปก็จะมี พืชเกือบทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชยืนต้น พืชให้ดอกพืชให้ผลพืชให้ใบ หรือแม้กระทั่ง พืชที่เป็นอย่างข้าวต่างๆได้หมดนะครับ ติดตามงานของพวกเรานะครับโดย ทีมงานของท่านดร. Sukkasem นะครับพบกันครับผม
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี